สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่การอ่านไพ่อาจารย์หญิงกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็จะมารับพลังงานดีๆนะคะ ผ่านภายใต้แรนดอมหัวข้อที่มีชื่อว่า อะไรจะเกิดขึ้นฉับพลันกระทันหันในความสัมพันธ์นี้ของคุณภายใน สาม วันนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกระทันหันในความสัมพันธ์นี้ของคุณภายใน สาม วันนะ มาดูกันว่าเป็นเรื่องราวอะไรคุณอยากให้เกิดขึ้นกับใครให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ อาจารย์มีหน้าที่ในการอ่านหน้าไพ่ให้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงาน energy โดยรวมนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือตรงเกือบเป็นการดูดวงส่วนตัว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณจริงๆ ใต้คลิปนะคะ สามารถเปิดดวงเป็นค่าครูในการให้ดาวอาจารย์ได้ ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเนาะ หรือถ้าท่านใดบอกว่าโอ้ฟังแล้วมันใช่มันตรงอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวอาจารย์แนบอ่า คิว อาร์ Code ไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้ว สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ามาติดต่อจองคิวดูดวง หรือบูชาวัตถุมงคลกับอาจารย์ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะ วัตถุมงคลก็จะมีแผ่นทองนะคะ องค์พ่อพิฆเนศนะคะ แล้วก็จี้พระแม่ลักษมีนะ อ่ะ โอเค <coughs> ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ อะไรจะเกิดขึ้นแบบเร่งด่วนกระทันหันฉับพลันในความสัมพันธ์นี้ภายใน สาม วัน ความสัมพันธ์นี้ เชื่อนะคะว่าตัวของเขาเองนะคะ น่าจะเป็นคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์ บอกเลิกคุณมีปัญหากันเดินออกไปจากความสัมพันธ์ เฟดออกไปจากความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งคนที่ ทิ้งคุณไปเทคุณไปแบบที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว การมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นปัญหาในช่วงของกลางคืน มีการเลิกลากันกลางคืน มีการทะเลาะกันช่วงกลางคืน แปดถ้วย ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน พลังงานของคนที่รู้สึกเหนื่อยแล้ว ไม่อยากไปต่อแล้ว ถ้าเป็นพลังงานของคุณนะ อาจารย์เชื่อว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อ ไม่อยากไปต่อ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าการที่เราอยู่ตรงนี้กับความสัมพันธ์นี้ มันมีแต่เรื่อง toxic อาจจะจำใจที่ต้องหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้ในบางคนนะคะ แปดถ้วยนะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ Six of Swords พลังงานนี้นะคะ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นสามีภรรยากัน เป็นคนที่มีครอบครัวกันแล้ว แต่งงานกันแล้ว บางคนอาจจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ ก็ตาม แต่ว่าอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวที่มีลูกด้วยกันนะคะ เคยลงทุนความสัมพันธ์กันไปแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของความไม่เข้าใจกัน ตัวเขาอาจจะไปดึงบุคคลที่สามหรือนำพาความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่อง toxic เข้ามาสู่ความสัมพันธ์จนทำให้คุณกับเขาต้องเลิกลากันไป แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหัน Six of Swords การแก้ไขปัญหาจากฝั่งเขา แปดถ้วยจากการที่เขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์จบไปหรือบอกเลิกคุณหรือว่าไม่ไปต่อในความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์ใดก็ตามที่เขาหันหลังไปจากความสัมพันธ์ ณ วันนี้ภายในสามวันนี้ สิ่งที่เขาจะย้อนกลับมาทำให้คุณก็คือการกลับมาดูแล take care คุณ และการกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขากำลังมองหาโอกาสในการกลับมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาแต่งงานกันแล้วเป็นสามีเป็นภรรยากันแล้วถูกต้องตามกฎหมาย เขาเหมือนกับว่าตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขารู้นะคะว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากการที่เขาปิดบังซ่อนเร้น หรือนำเรื่องไม่ดี หรือนำความ toxic เข้ามาสู่ความสัมพันธ์ และวันนี้เขารู้แล้วค่ะว่าใครคือคนสำคัญ ใครคือคนที่เขาควรที่จะดูแล และเขามองว่าวันนี้ถ้าเขาได้รับโอกาสจากคุณ เขาอยากจะขอกลับมาดูแล take care คุณ กลับมาเติมเต็มให้กับคุณ กลับมาแบบเหมือนกับมาดูแลใจกัน มาให้มาให้ชีวิตใหม่คุณ หรือแม้กระทั่งการกลับมาเพื่อที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ ดูแลเอาใจใส่คุณในสิ่งที่เขาอาจจะไม่เคยทำให้คุณในอดีตที่ผ่านมา เรื่องอะไรในอดีตที่ผ่านมาที่เขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ครั้งนี้แหละ เขาจะนำพาความสบายใจมาให้คุณ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณในทุกๆเส้นทางที่มีคุณนะ และอาจารย์ก็มองว่าถ้ามันเป็นไพ่ของคุณเนี่ย บางคนคุณก็อาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องของชีวิตใหม่ไปแล้วก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมนะ รักออนไลน์เดทออนไลน์ได้ The Magician คนคนนี้เขามีเสน่ห์มาก นะคะ เป็นคนเจ้าชู้ มีเสน่ห์ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่โสดหรือไม่โสดก็ตาม แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นคือ The Magician บางคน คนคนนี้อาจจะเอาดวงคุณไปดู หรือไปดูดวงเรื่องของคุณก็ได้ เขามีความฉลาดนะคะ เก่งในทุกๆเรื่องนะคะ แต่ในความรู้สึกที่เขามีคุณอยู่ตอนนี้คือเขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อแลกให้คุณได้กลับเข้ามาชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขามีทั้งดาบ มีทั้งถ้วย มีทั้งเหรียญ มีทั้งไม้เท้า เขาพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะทำทุกอย่างไม่ว่าจะแลกความสัมพันธ์นี้ด้วยเงิน แลกความสัมพันธ์นี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่แบบเป็นคนเจ้าชู้ มีตัวเลือกเยอะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณด้วยนะคะ The Magician เขาจะพยายามเข้าหาคุณ คนคนนี้เป็นคนสวย คนหล่อ คนพูดเก่ง เอาใจเก่ง แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ พลังงานใบต่อมา King of Cup เพราะว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณมาก คนคนนี้เขามองคุณอยู่ไกลๆนะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็นรักออนไลน์ เป็นเดทออนไลน์ มองคุณอยู่ไกลๆนะคะ คิดถึงคุณอยู่ไกลๆ เป็นห่วงคุณแบบ คือห่างๆแบบห่วงๆอ่ะ หรืออยู่ห่างๆ แล้วแต่มีความห่วง หรือมีความห่วงอยู่แบบห่างๆ อะไรประมาณนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเดินทางมาพบมาเจอกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องแชทต้องคุยกันนะคะ บางคนอาจจะเจอกันน้อยครั้งมาก บางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำไป อาจจะคุยกันผ่านโซเชียล เจอกันก็แค่วิดีโอคอลหากัน หลังจากนั้นก็เป็นการแชทกันคุยกันผ่านข้อความ เป็นการ direct ส่งข้อความหากันซะมากกว่า King of Cup เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ตั้งใจรัก ถ้าได้รัก และเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่แฟนเป็นอย่างมาก บอกเลยนะคะว่า The Magician จากคนที่ไม่เคยดูแลเอาใจใส่คุณ Six of Swords จากคนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอบความรัก หรือทำเพื่อคุณ หรือชวนคุณไปกินข้าว พาคุณไปดูหนัง พาคุณไปออกเดทอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่เคยทำสิ่งนี้ให้กับคุณ แต่เพื่อเห็น King of Cup แล้ว สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาอยากทำคือชวนคุณไปกินข้าว ดูแล take care คุณ เหมือนกับคนบางคนที่อยากง้อขอคืนดี แล้วก็เปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เปิดใจในความสัมพันธ์นี้กับคุณแล้ว มีความห่วงหาอาทรคิดถึงนะคะ ในช่วงเวลาดีๆ ในวันที่คุณกับเขามีปฏิสัมพันธ์กัน มีเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งน้ำตาทั้งเสียงหัวเราะอะไรเงี้ยมันมันมันมีความสุขอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังระลึกถึงอยู่ และอาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของราชาถือถ้วย คนที่มีจิตใจมั่นคง คนที่ยึดแล้วมั่นคงแล้ว แล้วรู้สึกได้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้อีกแน่นอน เพราะฉะนั้นเขากำลังมองหาโอกาสในการกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีแล้วเขาก็เปิดใจให้กับตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆจากความสัมพันธ์นี้กับคุณด้วยเช่นกันนะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำ เป็นคนที่ดู friendly ออกแนวจะดูแบบเหมือนคนเจ้าชู้นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแบบมีความกรุ้มกริ่ม แต่ว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ แค่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของความรัก ใครๆก็อยากเข้าหาด้วยความจริตของการเป็นตัวเขาวางตัวเป็นพูดจาดีเอาใจเก่ง นี่แหละคือเขาเลยนะ King of Cup คนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เจ็ดเหรียญ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ เขาเฝ้ามอง คือบางคนเนี่ย คนคนนี้อาจจะมีการจ้องมองคุณในโซเชียล อาจจะมีการดูเคลื่อนไหว อ่า อาจจะมีการแอบส่อง แอบดูความเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้ก็ได้ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีการบล็อกกันนะคะ อาจารย์ก็มั่นใจว่าเขาส่องคุณทั้งวัน ส่องคุณทุกวัน และเขาก็มองถึงความสัมพันธ์นี้ที่มันเคยพัฒนาความสัมพันธ์มาในระดับหนึ่งแล้วนะ ในความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์มาในระดับหนึ่งแล้ว และการปลูกต้นรักของคุณเนี่ยมันเป็นการปลูกต้นรักที่เขาทนุถนอมมาตั้งนาน แต่มันอาจจะมีเรื่องบุคคลที่สาม มีเรื่องอุปสรรคปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สามหรือเรื่องอื่นก็ตาม เข้ามาแทรกแซงทำให้มันเป็นสิ่งออฟสอร์ท ทำให้มันเป็นประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์คุณ อาจจะต้องหยุดชะงัก อาจจะต้องมีการบอกเลิกกัน หรือมีการจบกัน แต่ในการจบครั้งนี้เขาก็ยังมองกลับมาที่ความสัมพันธ์นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันดูมั่นคงนะในขณะที่เขามีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันดูมีความมั่นคง คุณอาจจะให้ความมั่นคงกับเขา คุณอาจจะซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาอาจจะใช้นิสัยโดยส่วนตัวคือ The Magician เนี่ย อาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณ อาจจะไปคุยกับคนนู้นคนนี้ แต่วันนี้เจ็ดเหรียญเนี่ยเขาดูเหมือนเขารู้สึกที่มี รู้สึกถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้กับคุณ และเขาก็อยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดเหรียญเขาอยากปลูกต้นรักกับคุณนะ แล้วเขาก็เฝ้ามองการลงทุนความสัมพันธ์นี้ว่า เออ มันลงทุนมาแล้วมันก็คุ้มนะ กับการที่รอคอยความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะคะ The Hierophant คุณมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานนะคะ บอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงาน คนคนนี้อดีตที่ผ่านมา The Magician มาขยาย The Hierophant เขาอาจจะเคยพูดอะไรที่มันแบบ ปิดบังซ่อนเร้นหรือเหมือนกับมีการปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่าง พูดไม่หมดหรือโกหกเรา อดีตที่ผ่านมาอาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่โกหกนะคะ The Magician แต่พอมาวันนี้ The Hierophant ทุกอย่างเขาจะไม่โกหกคุณ ทุกอย่างมันจะคือความจริง และคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเปิดตัวกับครอบครัวของเขา เขาอาจจะพาคุณไปเจอญาติผู้ใหญ่ ไปเจอครอบครัว ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ หรือไปเจอสังคมของเขา แม้กระทั่งการที่คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ในพิธีทางศาสนาของเขาด้วย บอกเลยว่าคนคนนี้ใจดี เป็นพ่อพระ เป็นแม่พระ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คน ตัวคุณก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น Hierophant คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เขา มีโอกาสที่จะเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์กับคนคนนี้แน่นอน มีโอกาสแต่งงานสูงนะ สี่เหรียญ เขายังรู้สึกความเป็นตัวตนของความสัมพันธ์นี้ ซึ่งความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาอยากจะเก็บรักษามันไว้แบบนี้ ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม เขายังรู้สึกว่ามีความผูกพันกับคุณ ยังรู้สึกว่าการที่เขาได้มาเป็นเจ้าของในความสัมพันธ์นี้มันมีค่าที่สุด และคุณก็เป็นคนที่มีค่าที่สุดที่เขาควรจะเก็บรักษาไว้ เพราะฉะนั้นสี่เหรียญเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ยังอยากเก็บรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมามันจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนก็ตาม เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมาก และเขายังคงมีใจแล้วก็ซื่อสัตย์มั่นคงกับคุณเหมือนสี่เหรียญนี่แหละค่ะ นะ และเขาก็ยังจะบอกคุณว่าไอ้ที่เขาเป็นรูปภาพแบบเนี้ย เขายึดมั่นถือมั่นกับความมีความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณแล้ว นี่คือพลังงานของแรนดอมในวันนี้นะคะ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย